เรายกให้หนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังที่นิยามความรักออกมาได้ดีมากๆในรูปแบบของมันอะคนดูเหมือนกับโดนโดนชกแรงๆเข้าที่หัวใจอะทุกคน การแสดงออกถึงความรักของ Call Me by Your Name อะมันยิ่งกว่านั้น แล้วมันโรแมนติกมากกว่านั้น แล้วมันทำให้เรารู้สึกมากกว่านั้นอีกอะเป็นรักแรกพบในฤดูร้อนที่ร้อนแรงดุดัน แต่ก็ยังมีความเหงาความเศร้าอยู่ในใจอะเหมือนกับได้มองรูปปั้นกรีกสวยๆสักรูปหนึ่งผ่านเรื่องราวอะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเคยดูปะ
เคยดูป่ะ
อยู่กับแจน JanYourDiary นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของภาพยนตร์ที่เราอะชอบมาก จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรายกให้มันขึ้นหิ้งติด top ไฟว์ หนังในดวงใจไปเลยอะเรียกได้ว่าเราชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ชอบทุกอย่างที่อยู่ในหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ และไม่ว่าจะเคยดูมาแล้วนานแค่ไหนอะทุกอย่างที่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มันยังคงที่จะแบบสร้างอารมณ์บางอย่างในจิตใจเราได้อยู่เลยอะมันยังมีผลกับเราอยู่ไม่ว่ามันจะผ่านมานานแค่ไหนแล้วอะเพียงแค่แบบเพลงหรือว่านักแสดงหรือว่ารูปภาพจากหนังเรื่องนี้มันโผล่ขึ้นมา มันก็ impact หัวใจเราได้ตลอดเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Call Me by Your Name เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง สำหรับเรื่องย่อของ Call Me by Your Name เนี่ยคือเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอลิโอซึ่งเขาอะก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของเขาที่มีพ่อเป็นศาสตราจารย์เป็นอะไรของเขาไปเนาะ ในทุกๆหน้าร้อนเนี่ยคุณพ่อของเขาอะก็จะพานักศึกษามหาลัยเข้ามาช่วยงานในบ้านอยู่เสมอๆ แล้วในหน้าร้อนปีนี้คุณพ่อก็ได้พานักศึกษาคนหนึ่งที่ชื่อว่าโอลิเวอร์เข้ามาฝึกงานในบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนแรกอะเอลิโอก็ไม่ได้สนใจโอลิเวอร์อะไรมาก แต่ว่าเหมือนกับพออยู่ด้วยกันไปนานๆอะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนมันก็เริ่มที่จะก่อตัวขึ้นมานั่นเองตอนที่เราดูอะเราไม่ได้ เราใช้คำว่าอะไรเดียสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าคำว่าเพศอะมันหายไปจากหนังเรื่องนี้เลยทุกคน คือเราไม่ได้แคร์ต่อไปแล้วว่าโอลิเวอร์กับเอลิโอเนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายเหมือนกันนะ จะเป็นเพศเดียวกันนะ แต่ว่าเราจะเห็นแค่ความรักของคนทั้งคู่ที่มันแบบ ตลบอบอวลไปทั่วหนังทั่วทั้งหัวใจเลยอะ อืมแบบความรักความผูกพันความเป็นห่วงความรู้สึกดีๆของคนทั้งสองคนอะมันฟุ้งกระจายเต็มไปหมดจนแบบทำให้เราลืมทุกอย่างลืมข้อกำหนดลืมทุกสิ่งไปได้เลย อืมมันอย่างนั้นเลยจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสามเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรดูหนังเรื่อง Call Me by Your Name จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะสำหรับข้อแรกเลยนะคะ ใครที่ชอบเรื่องราวขององค์ประกอบศิลป์ต่างๆ การใช้สี การใช้มุมกล้อง หรือว่าการวาง posture ของตัวละครของสถานที่ต่างๆ ทุกอย่างในเรื่องมันสวยงามไปหมดเลยอะมันมีความมินิมอล มันมีความสีอยู่ในโทนเดียวกัน เหมือนกับได้มองรูปปั้นกรีกสวยๆสักรูปหนึ่งผ่านเรื่องราวอะค่ะ คือทุกอย่างมันสวยงาม มัน ขาวสะอาดมันบริสุทธิ์มันเรียบง่ายมันน่ามองไปหมดเลยเราเรานึกคำไม่ออกแล้วว่าสิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าทุกอย่างมันมันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยอะภาพรวมภายนอกของหนังมันสวยงามแล้วก็ดูดีไปหมดเลยจริงๆรวมถึงพวกเอ่อซาวด์แทร็กเพลงประกอบ คือมันช่วยทำให้ตัวหนังอะมันน่าสนใจแล้วมันก็โดดเด่นขึ้นมาความรู้สึกที่หนังส่งมอบมาถึงคนดูอะมันชัดเจนขึ้นมาผ่านองค์ประกอบเหล่านี้จริงๆแล้วยิ่งทุกคนใครที่ชอบทิโมธีนะคะจะบอกว่าในเรื่องนี้ทิโมธีอะเหมือนรูปปั้นกรีกเลยจริงๆอะทุกคนเหมือนแบบถูกพระเจ้าปั้นมาอย่างดีแล้วให้กลายเป็นน้องเอลิโอคนเนี้ยคือมันมันสวยงามมากจริงๆสิ่งที่เราชอบมากๆคือการที่หนังอะเลือกใช้ location เป็นอิตาลีแล้วก็เป็นในฤดูร้อนเรารู้สึกว่าความเป็น summer ของหนังบวกกับความอิตาลีของมันอะพอมันมาผสมกันกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของผู้ชายทั้งสองคนเนี้ย มันให้ mood ที่จะเศร้าก็เศร้าจะสดใสก็สดใสอะเป็นรักแรกพบในฤดูร้อนที่ร้อนแรงดุดันแต่ก็ยังมีความเหงาความเศร้าอยู่ในใจอะคือมันแบบมัน cover ธีมหนังได้หมดเลยอะทุกคนอืมคืองานพวกนี้มันสวยงามมากๆแล้วก็อยากจะให้เข้าไปเสพกันนะคะเหตุผลข้อที่สองที่ว่าทำไมเราถึงควรดูหนังเรื่อง Call Me by Your Name นั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครนั่นเองอย่างที่พูดไปตอนต้นเนาะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวละครอะคือเนื้อเรื่องอะมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า ความสัมพันธ์ของสองคนนี้เลยอะแล้วเหมือนยิ่งเราได้ดูไปเรื่อยๆเราก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ที่มันชูขึ้นมาเฉิดฉายขึ้นมาแล้วก็มันมันคือความรักความหวังดีความปรารถนาความดึงดูดของกันและกันของทั้งสองตัวละครเนี่ยแล้วนักแสดงทั้งสองคนก็ทำได้ดีมากๆเขาสามารถส่งต่อความรู้สึกแบบนั้นออกมาให้คนดูได้แล้วเราก็สัมผัสได้ถึงความรักระหว่างกันความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนที่อยากจะดูหนังรักสักเรื่องต้องการอ่ะอืมคือเหมือนกับ ความรักที่มันแสดงออกมาระหว่างคนทั้งคู่มันส่งมาถึงเราได้แล้วเราก็ได้รับสิ่งเหล่านั้นแบบเต็มๆเลยอ่ะแล้วมันมันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งกว่าหนังที่เขาแสดงให้เห็นกันชัดๆว่าเขารักกันนะการแสดงออกถึงความรักของ Call Me by Your Name อ่ะมันยิ่งกว่านั้นแล้วมันโรแมนติกมากกว่านั้นแล้วมันทำให้เรารู้สึกมากกว่านั้นอีกอ่ะอืมใครที่เป็นสายชอบดูหนังรักชอบดูหนังดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเรื่องเนี้ยคือมันจะ มันเป็นหนังที่เล่นกับความรู้สึกคนดูได้ดีมากๆอีกเรื่องนึงเลย และข้อที่สามที่ว่าทำไมเราถึงควรดูหนังเรื่อง Call Me by Your Name นะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนจบของหนัง มันจะคงอยู่ในใจคุณไปอีกนานแสนนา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 นมากๆเลยจริงๆเราไม่แปลกใจเลยนะที่ว่าทำไมหลังจากที่เราดูหนังเรื่องนี้จบแล้วไปอีกหลายๆปีอะทุกครั้งที่เราได้เห็นอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มันก็ยังคงทำให้เรารู้สึกจี๊ดในใจได้เสมอ เพราะว่าตอนจบของหนังเรื่องนี้มันทิ้งท้ายความรู้สึกที่หนักอึ้งที่มันรุนแรงมากๆให้กับคนดูอะเราจะไม่ spoil ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนจบมันจะมีอยู่สองซีนที่ impact มากๆ แล้วมันจะต่อเนื่องกัน ซีนแรกอะมันดีมากๆในแบบของมันอะแต่พอมันถูกเอามาผนวกให้อยู่คู่กับซีนจบที่มันก็รุนแรงมากๆอีกอะมันกลายเป็นว่ามันสร้างความรุนแรงของอารมณ์มากขึ้นกว่าเดิมหลายๆเท่าเลยอะคนดูเหมือนกับโดนโดนชกแรงๆเข้าที่หัวใจอะทุกคน ใช่ มันคือการทิ้งท้ายได้ อย่างเจ็บปวดแต่ก็สวยงาม แต่ก็เจ็บปวดอยู่ดี ซึ่งเราก็เข้าใจได้เลยว่าสิ่งนั้นอะมันก็คงจะรุนแรงกับตัวเรากับหัวใจเรากับ อารมณ์ของเรามากๆ จนถึงขั้นไม่สามารถที่จะสลัดมันออกไปไหนได้เลยจริงๆ ใช่ คืออยากให้ดูมาเรื่อยๆจนถึงตอนจบอะทุกคน ถ้าทุกคนตั้งใจดูตั้งแต่แรกจนจบนะ ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังอะ มัน มันคือความรักอะเรายกให้หนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังที่นิยามความรักออกมาได้ดีมากๆ ในรูปแบบของมันอะ อืมอยากให้ได้ลองนั่งดูกันนะคะ คือหนังอะมันยาวมากเลยนะสองชั่วโมงกว่า แต่ว่าพอนั่งดูจริงๆอะสองชั่วโมงกว่านี่มันเหมือนผ่านไปแค่สิบห้านาทีก็จบแล้วอะนอกจากจะเสพเนื้อเรื่องแล้ว เสพสายตาท่าทางของนักแสดงที่มีต่อกันแล้ว ซึ่งเคมีของโอลิเวอร์กับเอลิโออ่ะมันเข้ากันมากๆเลยทุกคน ทุกสิ่งที่นักแสดงเขาแสดงออกมามันเต็มไปด้วยพลังแล้วก็แรงดึงดูดแล้วก็ convince คนดูให้เชื่อในสิ่งที่พวกเขารู้สึกได้เยอะมากจริงๆ ทุกตัวละครในเรื่องอ่ะเขาสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองกำลังรู้สึกออกมาได้ดีมากๆ นอกจากดูการแสดงแล้วก็ดูแบบว่าองค์ประกอบของภาพก็มีความสุขแล้วอะทุกคน เป็นหนังที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Call Me by Your Name เป็นยังไงบ้างเอ่ย ใครที่เคยดูแล้วเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ว่ารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้าง เพราะสำหรับเราเรายกให้มันเป็น top ห้า หนังในดวงใจเลย เวลามีคนถามว่าเฮ้ยดูหนังเรื่องอะไรดี Call Me by Your Name อ่ะมันก็จะเป็นหนึ่งใน list ที่เราให้เขาไปเสมอเลย เพราะว่าเราชอบมากๆนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ Call Me by Your Name เนี่ยก็กลับมาอยู่ใน Netflix เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ออกไปนานมาก วันนี้น้องก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง สามารถดูกันได้นะคะ ผ่านทาง Netflix ได้เลย และถ้าสุดสัปดาห์นี้ใครยังไม่รู้จะดูหนังเรื่องอะไร ก็ขอฝาก Call Me by Your Name ไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครชอบช่วงนี้ก็สามารถติดตามเคยดูปะ ได้ในทุกๆวันศุกร์เลยนะคะ เราจะมา publish ให้ทุกคนได้รับชมกันทุกๆวันศุกร์เลย สามารถติดตามได้ที่ช่อง JanYourDiary เลยค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
เคยดูป่ะ